อา ศิลสาอาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาคะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหัตวาสัพเพ
ข้าพเจ้าถวายผ้าไตร แด่สงฆ์ผู้ทรงศีล
และบาปกรรมทั้งหลาย
และบาปกรรมทั้งหลาย
คิด
คิด
พูด
พูด
ทำแต่สิ่งที่เป็น
ทำแต่สิ่งที่เป็น
ปัญญา
ด้วยสติปัญญา
เป็น
เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล ทรงความเคารพ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิทังมะยัง ภันเต สะปะริวารัง ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยของผ้ากฐิน พร้อม ถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ สาธุ แล้วก็ลำดับต่อไป
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน และคุณโยม วิสุทนา ปิ่นพุทธา พระองค์พุทธาธิบายของพัฒนาไว้ว่าภิกษุทั่วไปประกอบด้วยศีลสาธิคน มีสติ
แนวกลางให้เข้าไปถวายได้นะคะ สาธุ
ยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส คะ
เหลือด้วยเก็บด้วยกรรมการนะครับนะ
เสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
อาทายีวรทายีเศรษฐทายี ทั้งคณะเจ้าภาพร่วมประธานกฐินและพร้อมคณะทั้งที่ได้มามีส่วนร่วมในบุญนี้มีมนัสเลื่อมใสในพุทธณอาวาสแห่งนี้ซึ่งจะเป็นการบำเพ็ญบุญอันใหญ่คือวันแรม1 ค่ำเดือน 11ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือนชนิดนี้มีประวัติเล่าไว้ว่าเป็นตำนานซึ่งหาจำนวน30 รูปล้วนแต่ถือธุดงคุณเกตซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณ6 โยชน์ก็พระภิกษุเหล่านั้นจึงระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกพรรษาแล้วก็รีบเดินทางไปเมืองสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าของพวกเธอทั้งยังได้โอกาสขยายเขตจีวรกาลออกไปอีก4 เดือน จากกฐินองค์แรกก็คือพระอธิการแอ่นเทสโล เจ้าวาดวัดใหม่ลาดหลง แล้วก็ด้านนี้ พระอธิการ สมบัติแท้ของโดยแท้ของเราทุกคนที่เกิดมาผู้คนต้องใช้ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งมวลได้อย่างง่ายดาย ให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งคุณสมบัติ